มิตซูบิชิ Mirage สีขาวแต่งเต็มคันเลย แต่งอะไรบ้าง พิเศษยังไง แต่งเต็มยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ด้านหน้านะคะ ทรงสวยมากเลยนะคะ เป็นทรงออกสปอร์ตมากนะคะ ล้อแม็กเป็นสีดำนะคะ ล้อแม็กเลือกลายเองได้เลยนะคะ มีลายให้เลือกมากกว่า สามสิบ ลายเลยนะ สเกิร์ตด้านข้างก็สวยมากเลยนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาว ซึ่งมันตัดกับตัวรถมากเลยนะคะ ดำขาวดูสปอร์ตมากเลยนะคะ ด้านบนก็จะมีคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งฟิล์มให้รอบคันนะคะ เปอร์เซ็นต์ฟิล์มลูกค้าเลือกเองได้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นสเกิร์ตท่อคู่นะคะ เป็นท่อกลมแบบคู่นะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะ วิงวิงมากเลยนะคะ ตัวนี้เตรียมส่งมอบแล้วนะคะ ขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยสำหรับภายในของตัวรถนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบไข พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะคะ ปรับเสียงลดเสียงได้ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ยู เอส บี Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะคะ ระบบด้านล่างนะคะจะเป็นระบบแอร์นะคะของตัวรถนะคะ ระบบหมุนเวียนอากาศภายในรถนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวเบาะนี้สามารถพับได้นะคะ พับราบได้เลยนะคะ กรณีขนของนะคะ รถเก๋งขนาดเล็กนะคะ แต่การใช้งานไม่เล็กนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พับราบ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่บังสายตานะคะ สามารถถอดออกได้เลย นี่ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้แต่งแบบนี้เลยนะคะ ฟรีล้อแม็กและฟรีสเกิร์ตรอบคันนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถราคาประหยัดและประหยัดน้ำมันนะคะ รุ่นนี้จะตอบโจทย์ลูกค้ามากเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ ติดต่อที่เบอร์ยุ้ยโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก ค่ะ วันนี้ยุ้ยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ รถ มิตซูบิชิ นะคะ